สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวกับป้าอรนะคะ กินข้าวแลงพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ประมาณห้าโมงกว่าพ่อแม่พี่น้อง ส่วนย่าภาก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะไปกินนะคะ ทีนี้นะคะ จะได้เก็บถ้วยเก็บจานพร้อมกันครั้งเดียวเลยนะคะ ย่าภากินอิ่มแล้วก็เคี้ยวหมากนะคะ จิตจิต จิตวัตรประจำวันนะคะ
อ๋อ คนเข้ามาเนาะ
เออ มาค่ะ มาค่ะ มากินน้ำกัน
เออ
โอ้ยเป็นตาแสบไปเนาะแกงนี่แม่ อันนี้ส้มส้มปลาแล้วเนี่ย
ดู
อืม แม่นยังมาขามบ่แม่นี่นี่
อืมประมาณนั้น
บ่
ก็ใส่ไขมันใส่หมอโกะนี่
อืม
มีผู้กระเซ็นแต่นี้
อ่า แม่ใครกอบ
ไม่แป้วเลย
ป้าด
ปลูกมันเลิก
อ๋อที่ว่าเพิ่นไปขุดกันนะบ่แม่
อืม
ที่ว่าเพิ่นไปไถมันไถมันกันบ่
ที่ละแสนละแสนอีดำคือกัน
อ่า
เขาปลูกมัน
อ่า
อีดำก็ปลูกแต่หน้าสามไร
บ่
อาเสียมันเน่าผลดีปี
เอา เอา
ผลดี
เออ
ไม่ดำละ
เออ
มันแพงเลยเหรอ
อืมมันเป็นราคานะแม่เนาะ ในปีละเป็นแสนแสน
ถามแล้วว่า ถามเราอันเมื่อวานเนี่ย
อืม
แสนหนึ่งเราว่าหามันย่างดอกเอาใส่เพิ่นบ่แล้วอ่าได้ใช้นี้เนาะ
อืม
ก็ผ่อนไปจะเห็นว่า
เขาก็มีหนี้มีสินอยู่บ่
เฮ้ยจะจ้างหนอนเป็น ว่าใคร
นึกว่ามันลูกเต้าแล้ว มีแต่คนล่ำซ้ำล่ำซ้ำหวะ นึกว่าเราบ่มีหนี้มีสินซะดอก
มี รถมีเรือนี่แล้ว
อืม
อันลูกเฮียงไรคุณไปเว่าไรรวยเขาได้เฮียงไร
อืม ลูกเต้าแบบ
เออ
เงินซ่านล้านแป้นกับลูกเต้ามาปลูกมาสร้างให้นะแม่
อ่า แล้วมันก็ต้องดู
ก็นึกว่าแม่นเพิ่นบ่มีหนี้มีสินตัว เอ้ยแท้เพิ่นเพิ่นมีอย่างหันก็คือว่าเนาะเพิ่นก็มีภาระของเพิ่นเนาะ
ก็หมุนไปหมุนมา
อืมมีหนี้มีสินคือกันหวะ
เนาะบ่มีก็ยืมเพิ่น
อืมอืม
ได้แล้วก็มาใส่เพิ่นแบบ
อืม
แม่ลูกหลาน
ถ้าหาหมุนมาทันก็ไปกู้เพิ่นมาสิบ่แม่ สร้างว่าอืม
มันมันหนักง่าย
อืม
เป็นมันว่า
อืม
แต่จะเจ้า ตรงเป่า
ต้องการ อืม
ทำเจ้าเบี้ยวเจ้ากันยะ
อืม
นี่หาไปเลย
อ่า ได้มากก็ส่งเขาเจ้าเป๊ะๆเป๊ะๆเสียก็
อืม มันก็เอามาอีกอืม
เขาเจ้าก็แห้งอยาก เขาเจ้าก็แห้งอยากให้เฮาอันหมุนมาตัวแม่นบ่ล่ะ
นั่นละเขาบ่ใช่คนก็เอามาใหม่
หมุนมาค่ะ
อืมมาค่ะมา
หมุนมาลงทุนนะแม่เนาะ
นั่นตัว
อืม
เอามาเฮ็ด เอาเนื้อมันก็เนื้อแก่เนาะ
อืมอืมอืม
เราก็เบื่อ จึงว่าฟังว่าบ่ได้ถาม
อืมอืมอืม
คือมันก็ปีละแสนเนาะมันก็ต้องหลายไร
เออเออ
อืม ไรละหมื่นละหมื่น
เออ
ทำชีพแรงสิมันก็ได้แสนน่ะ
เออ
อืม บางเงินเข้ากระเป๋าอีมันมันก็แพง
อืมอืมมันเป็นราคาปีนี่เนาะ
อืม ปรับปรุง ได้มันก็จะได้ ไรละหมื่นบรุษ
อืม อืมอืม
บ่ขาดมันก็เป็นราคาเนี่ย
อืมอืม
กิโลสองบาทสามบาทนะอืม
เออ
มันดี
อืม
มันก็สมัยต้องปลูกไก่แต่กิโลละห้าสิบบาท
อืม
ดีแน่จะเข้าไปปลูกบันนั่นเนี่ย
อืม
โอ้ยฝากขายแต่กิโลละบาท
อืม
โอ้โหเป็นลำบากลำบน
ขนาดว่าฟักแบบ
อืม
ฟักให้เขาเนาะแต่ว่าซุมื้อนี่มันสำบายนะแม่เนาะเขาส่วนมากเขาขายเป็นหัวนะแม่เนาะ
เออก็ขายมันดิบมาแล้วเนาะ
ขายมันดิบอะนะอืม
ผู้ว่าขายดิบกับหมุนเอาเดี๋ยวมันสักท่านสมัยว่า
เออ
คุดพระเจ้าก็บ่อยคุดกะโลดคุด
อืม
ทำไมลายตั้งว่าลายเป็นแพงใครอีไล่เนี่ยปีละแสนกว่าแสนกว่า
อืมอืมอืม
อืม ก็ได้เลย
เออ
อืมมันก็มาเห็นเงินเงินแสนมันก็เบิดเงิน
อืม
หาไม่บ่แต่ว่ายืมมา
อืม
เอาไปไหน
อืม
เขาบอกไปทำงานไปเลย
เออ
อุ้ยไปปลูกอุบลอยู่อยู่ตายกู
เออ
บางทีเขาก็เจ้ารายละเท่านั้นเท่านี้
อืมอืม อืม
ลงทุนแล้วเขาก็
แซ่บคุณเอฟ ซี เอ้ยกินข้าวกันเลย แซ่บหลายแซ่บหลายมาเด้อค่ะเด้อ
ไปดูดูใช้ก็ดูว่า
มากินกับป้าอ่อนเด้อค่ะเด้อวงยาผ้าก็ได้คน
อืม
กินข้าวอิ่มยาผ้าก็ไปเฮ็ดเวียกต่อเลยพุ่นล่ะ
อืม
ความมันความขยันของเรา เบิ่งเอาคุณ เอฟ ซี เอ้ยแม่ลุงพล มันคักมันคัก
โอ้ ย นั่งกันไปดูเขาว่าเหตุไร
ฮะ
เพื่อนนาย เขาเรียก
อืม
แต่งานไม่ได้ซื้อซ้ำอยู่วะซื้ออะไรสองใบ
เออ คันแม่นซื้อแห้งนักกว่านี้เนาะแม่เนาะ
เออ เออครับครับ
อืม
บอกอยากซื้อเลขที่ไหม
เออ
มากอยู่วะ
อืม
อายุบอกหลอนนะ
อืมอืม
ไง อายุกูบาน
อืม
บอกหลอนก็กูบานทอง
อืมอืม
โอ้ย ทำไมว่าหาเจ็ดนี่ก็ติดเลยเนาะ คืออยู่มักอยู่ทำไมว่าก็ซื้ออะไรวะ ฝันว่าเพิ่นบอกว่า อัน ย่อมแม่ใช้บาทก็ได้ดอกเพิ่นว่านะ
เออ
เออจะว่าว่าเพิ่นฟังบ้านเยอะอีนั่น
อืม
ที่ไปบ่มีเงินเหมือนมาก อายุไอ้หลอนหลายปานใดหัวครับ
อืม
อืม โอ้โอเค มาเนี่ยแล้วเขียนหกสองสี่เป็นสองหกมั้ย
อืม
มันก็คือจักดิ คือมากอีสี่เจ็ดบอกคนถือ
ก็ย่าแม่บ่ต้องบ่ต้องคิดเสียดายดอก บุญเฮายังบ่ทันได้ฮอด เฮาก็ซื้อต่อไป ซื้อรางวัลซื้อลอตเตอรี่แล้ว
มาเนี่ย
ต่อไป พอออนก็บ่ถือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อลอตเตอรี่ป้าไว้หั่นคู่นึงนี่ล่ะ ซื้อบ้านเลขที่ลุงพล บ้านลูกที่ลุงพลเจ็ดเก้า พ่อแม่พี่น้อง อืม ป้าออนก็ซื้อเจ็ดเก้าบ้านเลขที่ลุงพล
ก้อนคือหกเก้า ออกหาเก้า
อ่า
เฮ้ย
ฟังเอาคุณ เอฟ ซี ย่าพานางจมอยู่
เออ มานี่ซื้อสามศูนย์มาออกสามหนึ่งโอ้ยจะมัน
อืมฟังเอาฟังเอาค่ะคุณ เอฟ ซี
สร้างขึ้น นี่ปลาแก้วก็หวาน
อืม
คนเอาเหล็กก็เก่าเลย
อืม
ศูนย์แปด
ฟังเอาคุณ
นี่เลย
เอฟ ซีเอ้ยย่าพา
ศูนย์เสียเลย
หลังจากเลขออกแล้วจมแล้วบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งท่อศาสตร์มานั่งตำศาสตร์จมไปน้ำ
อืม
เฮ็ดไปน้ำพ่อแม่พี่น้องป้องไป
อ้าว
เอาสู่ไปย่าพา
เออ
เดี๋ยวสิอีกมีจักมือนึงหรอกเทวดาเพิ่นก็สิรู้ตนเฮา เฮ็ดไปเรื่อยๆสู่ไปเรื่อยๆ
เว้จะวิทย์ตามสายก็ได้โอ
ชีวิตยังไม่สิ้น จงดิ้น้
ย
ทำต่อไป ทำความดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ